สวัสดีค่ะ ใครยังจำเพลงนี้ของอะตอมได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ชัดชาชาดีดาดา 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 เตือนใจตอนนี้ยังทันไอ้ฉันยังไงก็ได้จะบอกอะไรให้เธอได้รู้สักอย่างมีข้อควรระวังถ้าจะรักกันแต่ฉันเตือนด้วยความหวังดี เป็นแฟนฉันแล้วต้องทนจะบ่นก็ยังไม่ได้รู้ไหมว่าฉันมันเอาแต่ใจมากเลยลองถามคนที่เคยเป็นแฟนฉันสิหรือเธอจะลองดีก็เอา ข้อห้ามฉันมีเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุดโอ้โห ห้ามนู่นห้ามนี้ไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอานะอ่ะเป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งโกรธมากเลยถ้าเธอมาทิ้งไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้ว ข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้งยันข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้งไม่ได้แกล้งเนี่ยพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่พี่จะมาหลอกเธอได้ไง ชัดชาชาดีดาดา ชัดชาชาดีดาดา วู้ ถ้าเธอยอมได้ก็โอแต่เธอโมโหไม่ได้จะเป็นอะไรก็แค่ยอมกันสักหน่อยไม่ได้พูดลอยๆให้เธอต้องกลัวแต่เธอยังไม่ชัวร์ก็ฉัน ข้อห้ามฉันมีเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุดโอ้โห ห้ามนู่นห้ามนี้ไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอานะ เป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งโกรธมากเลยถ้าเธอมาทิ้งไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้ว ข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้งยันข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้งไม่ได้แกล้งเนี่ยพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่พี่จะมาหลอกเธอได้ไง ก็ห้ามฉันมีเต็มไปหมด รู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุดโอ้โห ห้ามนู่นห้ามนี้ไม่มีหยุดก็ห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอานะ เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง โกรธมากเลยถ้าเธอมาทิ้ง ไม่ใช่ถังขยะ ฉันไม่ใช่ถังขยะแล้ว ข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้ง ยันข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้ง ไม่ได้แกล้งเนี่ยพูดจริงๆ ฉันไม่ได้แกล้งหรอก ฉันไม่ใช่ผีที่มาและเธอได้ไง ชาชาชาดีดาดา ชาชาชาดีดาดา วู้ สวัสดีค่ะ อะตอมจากค่าย EXP Entertainment นะคะ ก็สำหรับเพลงที่จบไปนะคะ ก็เป็นซิงเกิลแรกเลยนะคะในชีวิตของอะตอม แต่ว่าครั้งนี้นะคะมาที่เวทีสยามรัฐออนไลน์อวอร์ดทั้งทีนะคะ ก็ขออนุญาตไม่ฝากแค่เพลงเดียวนะคะ ขอฝากเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดบ้างแล้วกันนะคะ เพราะว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้คือซิงเกิลแรกไปละ คราวนี้คือเพลงที่เพิ่งปล่อยนะคะ ก็จริงๆแล้วครั้งนี้อะตอมกลับมา ก็ทำงานร่วมกับ เพื่อนๆนะคะ วง Molekul ค่ะ ซึ่งก็มาที่นี่ด้วยนะคะ เป็นวงดนตรีหญิงล้วนนะคะ <laughs> วันนี้ขึ้นมาเป็นตัวแทนของค่ายแล้วก็ ตัวแทนของวงนะคะ ก็ต้องบอกว่าทางค่ายเรา EXP นะคะ ทั้ง เพื่อนในวงแล้วก็ศิลปินทุกคนในค่ายนะคะ รวมถึงพี่ผู้บริหารนะคะ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ยังไงต้องขอฝากเพลงต่อไปด้วยนะคะ มีอีกหรือเปล่าค่ะ ขอมือสวยๆหน่อยได้ไหมคะ น่ารักมากๆเลย โห เป็นภาพที่ประทับใจมากเลยค่ะ เธอเป็นคนคนเดียวที่ฉันต้องเลี้ยวหลังไปมอง และทุกครั้งที่มองก็ได้แต่มองและถอนใจ ทำไงไหว ในเมื่อเธอนั้นมีใครอยู่แล้ว ก็นึก แอบเสียดาย เกิดคำถามขึ้นในใจ มีไหมใครก็ได้ช่วยตอบฉัน
ทะเลดาวน่า
รักมาก อยากได้คนแบบนี้ บนโลกนี้มีอีกหรือเปล่า คนที่เหมือนกับเธอเหมือนกันยิ่งกับเงา มีอีกไหม คนที่เจอแล้วโดนใจอย่างเธอ อยากได้คนแบบนี้ คนเท่านี้พอมีหรือเปล่า พอจะมีไหม คนที่แววตาเหมือนเธอ คนที่รอยยิ้มเหมือนเธอ อยากได้คนแบบเธอ เข้ามาแทนที่เธอ นี่ฉันเพ้อเกินไปหรือเปล่า ก็เธอเป็นคนหนึ่งซึ่งต่างจากคนทั่วไป ฉันไม่เคยเจอใครที่ดีต่อใจได้เหมือนเธอ ทำไมเรา ทำไมเราต้องเจอกันเมื่อสาย ก็นึก แอบเสียดาย เกิดคำถามขึ้นในใจ มีไหมใครก็ได้ช่วยตอบฉัน ว่า อยากได้คนแบบนี้ บนโลกนี้มีอีกหรือเปล่า คนที่เหมือนกับเธอเหมือนกันยิ่งกับเงา มีอีกไหม คนที่เจอแล้วโดนใจอย่างเธอ อยากได้คนแบบนี้ คนเท่านี้พอมีหรือเปล่า พอจะมีไหม คนที่แววตาเหมือนเธอ คนที่รอยยิ้มเหมือนเธอ อยากได้คนแบบเธอ เข้ามาแทนที่เธอ นี่ฉันเพ้อเกินไปหรือเปล่า
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ดาวดาวสามดวงนี้นี่เป็นจังหวะมาก ๆ เลยนะคะ
อยากได้คนแบบนี้ บนโลกนี้มีอีกหรือเปล่า คนที่เหมือนกับเธอเหมือนกันยิ่งกับเงา มีอีกไหม คนที่เจอแล้วโดนใจอย่างเธอ อยากได้คนแบบนี้ คนเท่านี้พอมีหรือเปล่า พอจะมีไหม คนที่ว่าตาเหมือนเธอ คนที่ได้ยิ้มเหมือนเธอ อยากได้คนแบบเธอ เข้ามาแทนที่เธอ นี่ฉันเพ้อเกินไปหรือเปล่า ฉันเพ้อเธอเกินไปหรือเปล่า อืม
ขอบคุณค่ะ